สวัสดีนักเรียน สำหรับ รายวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ งานช่าง งานช่างที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าในช่วงชั้นที่สี่นี้ เป็นการ เรียนงานช่าง ในการออกแบบเขียนแบบ สำหรับ งานการออกแบบเขียนแบบนักเรียนสามารถนำไปใช้ ในการ ศึกษาเรียนรู้ในระดับชั้นที่สูงขึ้นและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับนักเรียนผู้เรียนที่ ได้เข้ามาเรียนในงานช่างซึ่งได้ผ่าน การเรียนงานอื่นๆในกลุ่มวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ สำหรับงานช่าง ที่เน้นตอนนี้ก็เป็นงานเขียนแบบ ซึ่งการเขียนแบบ ครูจะให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามขั้นตอน ในการเขียนแบบ ให้นักเรียนเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือให้พร้อม สำหรับเครื่องมือที่เรานิยมใช้ในการเขียนแบบก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง ที่สำคัญมากที่สุดก็ได้แก่ หนึ่ง ไม้ที ไม้ที ชนิดที่หนึ่งเนี่ย เป็นไม้ทีที่รูปตัวทีลักษณะที่มันเป็นรูปตัวทีก็คือใช้ส่วนที่เป็นตัวที ใช้ ให้มันได้ฉากกับโต๊ะ อย่างที่สอง เราเรียกว่าทีสไลด์ สำหรับทีสไลด์นี้ใช้ง่ายเพราะว่า ยึดติดกับโต๊ะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ง่ายมาก เครื่องมืออย่างที่สองเราเรียกว่าไม้เซต set square สำหรับไม้เซตมีอยู่สองชนิดด้วยกันสองอย่างด้วยกันนะ อ่าสำหรับไม้เซตชนิดนี้ เราเรียกว่าเซตมุมสี่สิบห้าองศาและมุมเก้าสิบองศา ไม้เซตชนิดนี้เรานิยมใช้เขียนรูป oblique สำหรับไม้เซต ชนิดที่สอง เป็น ไม้เซตที่มีมุมสามสิบองศาหกสิบองศาและมุมเก้าสิบองศาหรือว่ามุมฉาก ไม้เซต ชนิดนี้เรานิยมใช้เขียนรูปไอโซเมตริก สำหรับรูปไอโซเมตริกพื้นฐานง่ายๆที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้และนำไป เป็นพื้นฐานของการเรียนรู้งานออกแบบเขียนแบบในระดับชั้นที่สูงขึ้น หรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างที่สามเป็นเครื่องมือใช้วัดขนาดของรูป ก็คือสเกล สเกลเราใช้วัดเป็นมาตราส่วน มาตราส่วนในที่นี้เป็นระบบเมตริก ซึ่งย่อมาจาก อของจริง นั่นก็คือ มีหน่วยเป็น เซนติเมตร เป็นเมตร เครื่องมือวัดชนิดนี้เราใช้วัดเป็นมาตราส่วนย่อ ย่อจากของจริงมาเป็นรูป ที่เราจะใช้เขียนรูปแบบ เครื่องมืออย่างที่สาม ก็คือ เป็นชุดวงเวียน ส่วนมากแล้วเครื่องมือชนิดนี้เราจะนิยมใช้ในการเขียนแบบเทคนิค เพราะฉะนั้น การศึกษาเรียนรู้ในระบบอาชีวศึกษาหรือว่าเทคนิคที่จะมุ่ง ทางด้านอุดมศึกษานั้น จะใช้เครื่องมือชนิดนี้มาก แต่ของเราในระดับช่วงชั้นที่สี่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนี้เรายังไม่ใช้ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้อยู่ สามอย่างด้วยกัน ขั้นตอนของการเขียน รูปไอโซเมตริก ขั้นตอนที่เราจะเขียนนี้ต้องจัดกระดาษให้ตรง ติดกระดาษ ให้แน่นกับโต๊ะ ก่อนอื่นที่เราจะเขียน นักเรียนจะต้องตีเส้นกรอบรูปก่อน ตีเส้นกรอบรูปแล้วเขียนชื่อนักเรียน หลังจากนั้นเป็นขั้นตอนการเขียนรูปไอโซเมตริก ขั้นพื้นฐาน ดังตัวอย่าง ขั้นตอนที่หนึ่ง นักเรียนจะต้อง ลากเส้นพื้นฐาน สำหรับเส้นพื้นฐานนี้มีความสำคัญ มากที่สุดเพราะว่า ดูรูประยะของรูป ขั้นตอนต่อไป ให้ขีดเส้นตั้งฉาก ในระยะกึ่งกลาง ของเส้นพื้นฐาน ขั้นตอนที่สาม ให้นักเรียนขีดเส้น เส้นเอียงจาก มุม สามสิบ องศา ซึ่งความยาว ให้ผู้เรียนกำหนด ตามขนาดของรูป ขั้นตอนที่สี่ กลับด้าน รูปไอโซเมตริกจะต้อง มีเส้นเอียง ทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ห้า ลากเส้นจากปลายเส้นเอียง เส้นแรก ให้ตั้งฉากขึ้นไปความสูงเท่ากับ เส้นตั้งฉากเส้นที่หนึ่ง ขั้นตอนที่ หก ก็ลากเส้น จากปลายเส้นเอียงเส้นที่สองให้ตั้งฉากขึ้นไป ความสูง เท่ากับเส้นที่หนึ่งและเส้นที่สองเป็นเส้นตั้งฉาก ขั้นตอนที่เจ็ด ลากเส้นเอียง จากเส้นตั้งฉากเส้นที่หนึ่งและเส้นที่สอง ขั้นตอนที่แปด ลากเส้นเอียงจากเส้นตั้งฉาก เส้นที่หนึ่งมายังเส้นที่สาม ขั้นตอนที่เก้า เราจะเห็นว่า เส้นที่เอียง ทางขวามือ จะเท่ากันเส้นที่เอียงทางซ้ายมือจะเท่ากัน ต่อจากนั้น ขั้นตอนที่เก้า ลากเส้นเอียง จากจุดปลาย ของเส้นตั้งฉากเส้นที่สอง ให้ความยาวเท่ากับเส้นเอียง เส้นแรก ขั้นตอนสุดท้ายจะได้รูป ไอโซเมตริก ความหมายของรูปไอโซเมตริก จะมองเห็นวัตถุหรือว่ามองเห็นกล่องอยู่สามด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง และด้านที่สาม รูป oblique ซึ่ง เป็นการเขียนที่ง่ายง่ายกว่ารูปไอโซเมตริก และส่วนมากแล้ว ไม่ค่อยนิยม เขียน ลำดับขั้นตอนการเขียนรูป oblique มีดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขีดเส้นระดับพื้นฐานของรูป เหมือนเดียวกับการเขียนรูปไอโซเมตริก สำหรับรูป oblique นี้ การเอียงของรูป จะเอียงไปด้านเดียว เพราะฉะนั้นด้านหน้าของรูป จะอยู่ ด้านตรงเป็นมุมฉาก ขั้นตอนที่หนึ่ง เขียนรูปเส้นตั้งฉากอยู่สองเส้น ระยะห่างเท่ากับด้านหน้าของวัตถุ ให้ออกมาเป็น สี่เหลี่ยม เท่ากับด้านหน้าของวัตถุที่เราจะเขียนที่เราจะออกแบบ สำหรับด้านหน้า ให้มีความสูง และ ความกว้างเท่ากับวัตถุที่เราออกแบบ ต่อจากนั้นขั้นตอนที่สอง เราใช้ไม้เซตที่เป็นมุม สี่สิบห้า องศา ให้ใช้ เขียนเส้นเอียง เท่ากับความยาวของวัตถุที่เราออกแบบ สำหรับ การเขียนรูปออบลิก เป็นการขีดเส้นเอียง ด้านเดียว จากขั้นตอนที่สองนี้ ความยาวของวัตถุ ให้มีความยาวเท่ากับที่เราออกแบบ ให้มีความยาวเท่ากัน ขั้นตอนที่สาม ให้ขีดเส้นระดับ และเส้นตั้งฉาก ก็จะได้รูปออบลิก ด้านที่หนึ่งที่มองเห็นอยู่สามด้านด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองและด้านที่สาม